เวลาที่ สื่อมวลชนสัมภาษณ์นายก ผมไม่ค่อยเห็นพลเอกนินนาทยืนอยู่ข้างหลัง
คือ คือถ้าผมอยู่ข้างหลังเนี่ย ท่านเป็นคนพูดเบา ท่านเป็นคนพูด ช้าแล้วก็ต่อเนื่องแบบเบานะฮะคือท่านผมมีความรู้สึกว่า <coughs> ท่านคิดก่อนพูดเสมอ
อืม
ถ้าผมไม่อยู่ข้างหลังท่านหรืออยู่ข้างๆเนี่ยผมไม่ได้ยิน
อืม
ผมจะไปอยู่ข้างๆกล้องกล้องที่ถ่ายมาที่ท่านเนี่ย ตรงกล้องเนี่ยบางทีมันจะมีลำโพงเล็กๆผมก็จะไปเงี่ยหูฟังว่าท่านตอบคำถามนี้ว่าอย่างไร
ใช่ อืม
ท่านจะนั้นจะแสดงว่ารู้ว่าท่านท่านคิดยังไง
เป็นเพราะต้องการจะหลบกล้องด้วยหรือเปล่า ไม่อยากให้ปรากฏภาพปรากฏ ก็เลยไปอยู่หลังกล้องมันยังไงก็ถ่ายไม่ได้
เอ่อคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ น่าจะเป็นหนึ่งรปภ สองผบ.หน่วยในพื้นที่
อืม
อย่างเช่นเขาไปเยี่ยมจังหวัดนี้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยควรจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
กองกำลัง ที่ไปเยี่ยมเขา อะไรอย่างเงี้ยหัวหน้าหมู่บ้าน กำนันอบตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะได้จะได้เป็นเป็นแบบ เห็นภาพว่าเออไปเยี่ยมจุดนี้นะ
ครับ
ครับ
แล้วคุณศิริโชคว่าไง เพราะว่า เขาแย่คุณศิริโชคว่าเป็นวอลเปเปอร์เพราะเขาบอกว่าคุณศิริโชคไปอยู่ข้างหลังท่านนายกอภิสิทธิ์
จริงๆโดยหลักก็คืออย่างนี้ครับเวลาเวลานายกเนี่ยไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยก็มักจะเดินคุยกับผมมา ครับพอมาถึงตรงตรงเข้าทายทำเนี่ย นายกเนี่ยมักจะเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์บ่อยนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยก็ต้องฟังท่านนายกพูดว่าพูดอะไรบ้างเพราะว่าบางทีไม่อยู่เนี่ยท่านก็จะถามว่าที่สัมภาษณ์ไปนี่คุณว่ายังไงมีประเด็นไหนที่คิดว่าคงจะต้องเสริมเพราะว่าผมมีอีกหมวกใบหนึ่งก็คือเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม
แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยนายกก็มอบหมายให้ออกไปชี้แจงแทนนายกนะครับไปออกรายการไปชี้แจงข้อเท็จจริงในประเด็นที่มันมีความสลับซับซ้อนพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นโดยหน้าที่ผมเนี่ยผมก็เลยจำเป็นที่ต้องฟังทุกคำพูดของท่านนายก
อืม
ก็เลยไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าบางครั้งเนี่ยในการที่เราเป็นผู้แทนเนี่ย ถ้าเราอยู่ดีหายตัวไป ห้าหก วันเนี่ยโดยที่ประชาชนก็สงสัยว่า ทำไมถึงไม่ลงพื้นที่ทำไมมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอยากรู้ว่าวันธรรมดานี่อยู่ไหนอย่างน้อยเนี่ยเราก็ตอบสังคมนะครับในส่วนที่เราอยู่ในเขตเลือกตั้งได้ว่าเราอยู่กับนายกเราทำงานกับนายกนะครับ
ถ้าผมจับความแตกต่างตรงนี้ก็เพราะว่าคุณศิริโชคเป็นสส
ครับ
และมาช่วยงาน
ครับ
แต่พลเอกนินนาทนั้นเป็นทำหน้าที่เป็นนายทหารคนสนิททส
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ผู้ประสานงานเพราะฉะนั้นก็เลยเข้ามาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ข้างหลัง
ครับ คือภาพแต่ละภาพที่ออกมาเนี่ย <coughs> เราจะรู้ว่าจุดบกพร่องอยู่ตรงไหนอย่างเช่นถ้าเรายืนอยู่รอพอไม่อยู่
อืม
เราก็จะลำบากแต่ขณะเดียวกันเมื่อท่านให้สัมภาษณ์ปุ๊บเราฉากมาไปอยู่หลังกล้อง รอพอเข้ามายืนประกบแล้วคือ คือผมเป็นคนหนึ่งผมไม่ชอบที่ สื่อมวลชนจะต้องถือไมค์แล้วข้ามไหล่ท่าน
อืม
หรือเอาเอา โทรศัพท์มือถือมายื่นข้ามไหล่ ข้ามไหล่ท่าน ผมบอกจุดนี้ มันภาพที่ออกมาไม่ดี
มันดูไม่ดีครับ
ครับมันดูไม่ดีฮะก็เลยบอกรอพอให้เข้ามาประกบท่านแล้วก็ทำด้วยอารมณ์นุ่มนุ่มนวลนะอย่าไป ยื้อยุดฉุดกระชากอะไรสื่อมวลชน
ครับ
ก็จะเป็นรูปนั้นฮะแล้วถ้าทำได้ก็จะเชิญผบ.หน่วย มายืนอยู่ข้างหลังท่าน
สรุปแล้วทำงานกับพลเอกสุรยุทธ์มาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกจนจนกระทั่งปัจจุบันนี้ทั้งหมดกี่ปีนะครับ
ตอนนี้สิบแปดปีแล้วครับแต่คงคงไม่จบก็คงคือท่านมีบุญคุณกับผมนะครับ
สิบแปดปี ครับ
ฉะนั้น ผมก็คือกันยานี้ผมเกษียณแต่มีงานที่ท่านทำเพื่อสังคมเพื่อการศึกษาเพื่อเยาวชนเพื่อสิ่งแวดล้อมอะไรทั้งหลายยังมีอีกเยอะ
ครับ ก็จะช่วยต่อไป
คงจะต้องรับใช้จนกว่าจะตายจากกันไป
ครับ
ครับ
นี่ก็นี่ก็แบบ
ผมก็เรียนท่านอย่างนี้แล้วฮะบอกว่าผมคงไม่มีไปไหนคืออยู่กับท่านเนี่ยทั้งมูลนิธิอะไรทั้งหลายมันก็ไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรหรอกครับเพียงแต่มีบำนาญ บำนาญที่รับราชการมาตลอด
นี่คิดแบบทหารหรือเปล่า เพราะว่าทหารเนี่ยคนเขาชอบแย่ว่าจะอยู่ในระบบอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นก็จะผูกพันกันจนตาย
เอ่อผมผมเรียนพี่อย่างนี้ครับ คือ คือ เอ่อยกตัวอย่างง่ายๆข้าวเม็ด อักษรตัวเนี่ย ถ้าให้ด้วยความบริสุทธิ์ ให้ด้วยความจริงใจ ผู้ให้เนี่ยต้องอาวุโสกว่าอยู่แล้วแล้วให้มาเนี่ย
อืม อืม
รู้ทันทีว่า เขามีบุญคุณ
ครับ
เราต้องตอบแทนบุญคุณต้องมีความกตัญญู
อืม ครับ
แต่ที่ท่านยังเลือกเรายังใช้เราอยู่แสดงว่าท่านอาจจะเห็นจุดที่ดีของเราเช่น คนนี้ไว้ใจได้นะ
ครับ
ซื่อสัตย์ซื่อตรง รักษาศีลห้าเหมือนท่านไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ครบเนี่ยแต่ก็ยัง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 ได้ อย่างเช่นเราเรารู้ว่า ท่านต้องไปกล่าวอวยพรในงานแต่งงานหรืออะไรทั้งหลาย เจ้าหน้าที่ที่ต้องเอาเครื่องดื่มขึ้นไปตอนดื่มอวยพรบ่าวสาวอะไรเงี้ย เราบอกว่าไวน์ไม่เอานะ
อืม
ถ้าจะกรุณาเนี่ยขอเป็นน้ำองุ่นหรือน้ำแอปเปิ้ล
อืม
ดูให้มันมันไอ้นั่นหน่อย
ให้มันเข้าๆก็ได้หน่อย
เอ่ออะไรอย่างนั้นฮะเพราะรู้ว่าท่านท่านท่าน
<laughs> ท่านไม่ดื่ม
ไม่ดื่ม
ครับ
ตรงนี้อาจจะเป็นข้อแตกต่างระหว่างนายกที่มาจากทหารกับนายกที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
อ่าฮะ ครับ
คือนายกอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ชอบให้มีรปภอยู่รอบข้าง
อืม
ท่านพอพอมีรูปรปภอยู่ข้างหลังเนี่ย ท่านก็จะมีความรู้สึกว่ามัน มันจะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าท่านอยู่ในท่ามกลางความดูแลอย่างเต็มที่นั้นท่านก็เลยอยากให้มันซอฟต์ลงก็คือมีสสมีอะไรมายืนอยู่ข้างหลัง
อืม ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ข้าราชการมาเพราะดูเหมือนว่าเราไปใช้ข้าราชการอันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างนักการเมืองกับทหารนะครับ
อืม ครับแล้วคุณศิริโชคคิดว่าเมื่อกี้นี้ผมถามท่านนี้แล้วบอกว่ายังคิดว่ายังอยากจะทำงานต่อไปกับท่าน
ครับ
คุณศิริโชคคิดอะไรในอนาคตว่าจะทำงานกับคุณอภิสิทธิ์ไปเรื่อยๆหรือหรือจะยังไง
จริงๆโดยหลักนี่ผมทำงานให้กับพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประเทศเป็นจุดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเราก็ทราบดีในพรรคว่าวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรค
อืม
นะครับ ไม่ใช่มีแค่คุณอภิสิทธิ์อาจจะมีคนอื่นตามมาผมคิดว่าคนไหนก็ตามนะครับที่อยากจะใช้บริการจากผมเนี่ยในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของการทำโน่นทำนี่เนี่ยผมก็ยินดีนะครับไม่ใช่เฉพาะเจาะจงที่คุณอภิสิทธิ์เพียงแต่ว่าในความที่เป็นนักเรียนนอกด้วยกันในความที่ใช้ข้อมูลทางเทคโนโลยีด้วยกันเนี่ย
อืม
แล้วก็มีความคิดในทิศทางเดียวกันก็เลยทำให้การที่มาทำงานร่วมกันเนี่ยมันมันสอดคล้องกันครับ